อันนี้ลงไปช่องไหนเนี่ยล่ะเจ้า
ครับ FC ครับ ดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้องครับ
บ่มื้อแลงนี่บ่เนียน
เอาเด้อพี่น้องเด้อ FC ครับ มื้อนี้ตักบาตรเทโวครับ วัดท่าสาบ้านแจนแลนครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ด
เบิ่งเอาพี่น้องครับ บุญบ้านเฮาออกพรรษาครับ
สายไฟหนีแล้วก็
นี่ครับ หลายแฮงครับ มื้อนี้พี่น้องบ้านเฮา
ก็ได้
FC ต่างๆ ดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องเด้อ เบิดจุหม่องจุบ่อนครับ
ลงมาไทยทำ โอ้ ว่ามันทองคำมาแต่ไสออกจากคอ จากแขนจากข้างกันโลด นั่นถือ 00 บ่เมื่อวาน
พี่น้องครับ เว้าไป ครับผม เอา FC ต่างๆ พี่น้องครับ ท้องมีตัก
บ่มีตักเอามาให้เนาะ
ไม่ตักเอามาให้ เอา สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีครับ โอเคครับพี่น้องครับ
หมู่ 11 เฮา เป็น
ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
อำเภอเกาะวังพุ้นละ
FC ต่างๆ ครับ ดีเจรื่นรมย์ครับ ติดตามหลายครับพี่น้องตอนนี้
มาชม
หลายหมื่นหลายแสนครับพี่น้อง หลายล้านวิวแล้วพี่น้อง อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่องดีเจรื่นรมย์เลยอาจารย์เด้อ
ช่องไหนเนี่ยล่ะพี่
หลายช่องอยู่ครับ ออกติดตามเลย ทั้งวิทยุพร้อม หลายอย่างครับ
ออกคลิป
บ่ได้เว้าเล่นเนาะ
ผู้ซอยโอนน้ำแน่เจ้าก็ได้
สวัสดีครับ พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอภาพ ขอภาพครับ ดีเจรื่นรมย์ครับ พี่น้องครับ 0619590410
เอาเราแกล้งพี่น้อง ตักบาตรเทโว ข้าวสารอาหารแห้ง คุณไปเริ่มนะคุณเด้อ แม่นางเด้อ แม่
เนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดกันบ่ล่ะ
ขออนุญาตบาดคำเด้อ FC รื่นรมย์ครับพี่น้อง ติดตามมากๆ เลยครับ ขอบคุณหลายๆ เอา ตักบาตรเทโว พี่น้องบ้านเฮา
อากาศร่มรื่นพี่น้อง
นะ เบิ่งเอาครับ บรรยากาศ สดๆ ครับ สดๆ เลยครับ ฮิมซี่บ้านแจนแลนครับ ขออนุญาตบาดคำพี่น้องทุกคนครับ ดีเจรื่นรมย์ครับ ปล่อยคลิปออกไปทั่วประเทศครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา วิทยุพร้อมครับ เดี๋ยวไปออกอากาศให้แล้วนะ มื้อแลงไหลเรือไฟครับพี่น้องครับ เอา ทั้งไลฟ์สดทั้งยูทูบครับ ติดตามเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพ่อใหญ่แพทย์เด้อนี่เด้อ พี่น้องบ้านๆ ครับ สวัสดีครับ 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 เอาเห็นหน้าเต็มๆ เลยฮะ เต็มแน่ หวัดดีดองเจ้าแน่นี่ ดองเบิ่งอยู่คู่สานี่ หวัดดี หวัดดีนะ สวัสดีครับ เอา โอเคครับ โอเคครับ โอเค พี่น้อง ดังครับ ดัง ดังไปเบิดครับ ดังไปเบิด พี่น้องบ้านเฮา โอเคครับ เอา น้องอยากเข้าอยู่บ่ เอาใจเพชรดิ ใจเพชรอยู่ไสอะ ใจเพชรเพื่อนรักอะ ใจเพชรอะ
ทั้งยโสมีอยู่มันจะได้
เบิ่งกันนะบ่ แขวหน้ายังบ่เพื่อน ใส่ตัวยิงแขวมึงอะ แขวหน้ายังบ่
แขวเจ้าของยังบ่
บ่ยัง บ่ยัง สวัสดีครับ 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 โอเค โอเค เบิ่งว่าหนังบักตื้อนั่น เบิ่งเอาเด้อ คลิปเด้อ โอเคครับ มื้อนี้วันออกพรรษาครับ ไว้เมียผู้ใหญ่บ่ต้องเอาดอก กล้องสิแตก บ่ได้ บ่ได้ ไปเลย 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 อ้าว ขอบคุณมากมายครับ พี่น้องบ้านเฮา
ครับ อันมือตะไลพ่อใหญ่ประคองอยู่บ้านบ่เนาะ อาจารย์
นี่พี่น้องเบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา
อยู่บ้านบ่เนาะครับ
สวัสดีครับ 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 เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ซอยตะครับ นี่ครับ ผู้ซอยตะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ติดตามครับ ติดตาม เยอะแล้วครับ เยอะแล้ว บ่ได้เฮ็ดเล่น พี่น้อง เฮ็ดอีหลี <laughs> เอฟซีทั่วประเทศครับ รื่นรมย์คนเกียบหล่อครับ เบอร์โทรมีครับ 0619590410 พี่น้องบ้านเฮา
บอกแล้วนี่สิดีใจ
อ๋อ โอเคครับพี่น้อง โอเคครับ
ลอตเตอรี่ได้ถืกหมดทุกคนครับ เพราะว่าเขา
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ